มาในส่วนของการเพิ่มคู่เงินนะครับ เพิ่มคู่เงินไม่ยากเลยนะครับ ให้มาตรงคำว่า Market Watch นะครับ หรือตรงนี้นั่นเองนะครับที่เป็นลูกศรขึ้นลงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ จะเห็นคู่เงินเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่มีคู่เงินน้อยนะครับ ให้เราคลิกขวาตรงไหนก็ได้นะครับ ในส่วนของคู่เงินนะครับในส่วนของคู่เงินตรงไหนก็ได้และกดตรงคำว่า Show All นะครับ ก็จะมีคู่เงินเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นบัญชีไลฟ์นะครับของ Texas นะครับเนาะมันจะมีหลักๆแล้วจะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือในส่วนของ Classic นะครับ ประเภทที่ 2 ก็คือในส่วนของ Standard และประเภทที่ 3 ก็คือในส่วนของ VIP นะครับ ในส่วนของ Classic นะครับ ก็จะเป็นการเทรดเฉพาะคู่เงินปกติแล้วก็มีทองนะครับ ปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นบัญชีแบบ Standard นะครับ ก็จะมีการเทรดเหมือนกันเลย แต่เพียงแค่ว่าจะมีเพิ่มในส่วนของคริปโตเคอเรนซีเข้ามาให้เราเทรดนั่นเองนะครับ เราก็สามารถเทรดได้เลย อันนี้คือวิธีการเลือกคู่เงินนะครับ ส่วนถ้าใครต้องการเป็นคีย์ลัดให้เรากดเป็น Control แล้วก็ตัว M นะครับ จะเห็นว่ามันจะเพิ่มแล้วก็เปิดปิดคู่เงินเข้ามาในส่วนของคีย์ลัดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ